ค่ะดิฉันชื่อนางปทุมชาติดำคง เป็นประธานศูนย์ศพกเครือข่ายด้านประมงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ 6 ตำบลบางรัก อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ปี 2567 สำนักงานประมงจังหวัดตรังได้คัดเลือกให้เป็นศูนย์ศพกยกระดับด้านประมง กิจกรรมด้านการเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่ในพื้นที่4 ไร่ จะมีบ่อเลี้ยงปลาเป็นบ่อดินอยู่2 บ่อ ก็คือด้านหลัง1 บ่อ แล้วก็ด้านหน้า1 บ่อนะคะ เลี้ยงปลากินพืชก็มีปลานิล มีทั้งนิลดำแล้วก็นิลแดง ส่วนบ่อหน้านี้มีนิลดำ ส่วนบ่อหลังจะมีนิลแดงอยู่ด้วย แล้วก็ปลาอื่นก็จะมีปลาสวาย บ่อหน้าจะมีปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลาใน ปลายี่สก ปลาบ้า แล้วก็ปลาลำปำ นอกจากนี้ก็จะมีปลาจากธรรมชาติ ซึ่งจะมากับช่วงฤดูฝน ระบบน้ำจะไหลเวียนทั่วกันหมดทั้งแปลง จากข้างหลังก็ลงมาข้างหน้า แล้วก็จากด้านข้างก็จะชนกันกับด้านข้าง เพราะว่าตรงกลางนี้จะฝังคูเพื่อให้น้ำไหลผ่านต้นทุนในการขุดบ่อจะได้มาจากของสำนักงานพัฒนาที่ดินกับของสำนักงานพัฒนาชุมชน ส่วนเรื่องพันธุ์ปลาก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและของจังหวัดตรังค่ะ ก็มีของประมงอำเภอ แล้วก็ของประมงจังหวัด มีพันธุ์ปลา มีพวกอุปกรณ์เลี้ยงปลา อาหารปลาค่ะ ที่เคยได้รับสนับสนุนมานะคะ ส่วนผักตบที่อยู่ในบ่อปลานี้ใส่ไว้เพื่อเป็นการบำบัดน้ำเสีย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือให้ออกซิเจนปลาก็คือใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ต้นทุนในการเลี้ยงปลาก็จะเน้นจะใช้วัสดุหรือวัตถุดิบที่มีอยู่ในแปลง อย่างเช่นมะละกอสุก มะละกอกล้วยสุก ผักชยาแหนแดง แล้วก็จะมีกระถินบ้าง แล้วบางทีก็อาจจะเป็นพวกผักตบนะ ส่วนที่ซื้อก็มีเพียงบางส่วน อย่างเช่นพวกอาหารปลา หรือบางครั้งก็จะเป็นฟางข้าว ขี้วัว แล้วก็จะมี รำ ที่นำมาเป็นอาหารลดต้นทุน นอกจากนั้นก็จะเป็นของในแปลงทั้งหมด อาหารปลาที่ทำก็จะเป็นแซนด์วิชปลา โดยใช้ขี้วัวกับฟางข้าว วางฟางข้าวสลับกับขี้วัวนะ ก้อนหนึ่งก็ ฟางหนึ่งก้อนกับไอ้ขี้วัวหนึ่งกระสอบจะอยู่ได้ประมาณ1เดือน ส่วนอีกตัวหนึ่ง ที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่า ก็คือในเรื่องของการทำอาหารลดต้นทุนแบบลูกบอน แต่มันก็ต้องใช้เวลาเนื่องจากว่า จะต้องตาก เพราะถ้าไม่ตากให้แห้ง ลูกบอนมันจะจมมันไม่ลอยค่ะ ปลาที่เลี้ยงไว้เนี่ยหนึ่งเป็นอาหารในครัวเรือน ไว้บริโภคในครัวเรือน แล้วก็ไว้เวลาจัดเลี้ยง ซึ่งมีการอบรมใน ศูนย์ หรือมีการมาศึกษาดูงาน แล้วก็จะมีมื้อเที่ยงด้วย ก็จะใช้พวกปลาที่มีอยู่ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ นอกจากนี้ก็จะแปรรูปขาย ที่ตลาดเกษตร แล้วก็ขายออนไลน์ ปลาดุกก็จะเอามาทำปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกคลุกขมิ้น แล้วก็ปลาดุกร้า ส่วนปลา กินพืชพวกปลานิลพวกปลาตะเพียน ก็จะเอามาทำเป็นปลาส้ม แล้วก็มาแปรรูปอย่างอื่นก็จะเป็น ผงปลาโรยข้าว แล้วก็น้ำพริกปลากรอบค่ะ เรื่องของด้านความรู้ก็ได้มาจากสพจ ได้มาจากประมงอำเภอ ประมงจังหวัด แล้วก็มีอยู่ ก็จะมีของประมงอำเภอก็จะ มาสอนเรื่องการทอดแหให้กับสมาชิกเครือข่าย ความรู้เรื่องการเลี้ยงปลา การทำอาหารปลา นี่ก็ได้รับความรู้จากสพจจังหวัดตรังค่ะ ความรู้สึกที่ดีต่อกรมประมงก็คือว่า ยินดีที่ได้มีโอกาส เข้าร่วมสปก.เครือข่าย แล้วก็ได้นำความรู้ที่อบรมมา ไว้ถ่ายทอด แล้วก็ สำหรับคนที่มาศึกษาดูงานหรือชุมชนข้างเคียงได้มีส่วนร่วม ได้มีรายได้ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ผู้ที่สนใจค่ะ